ร้านความทรงจำ ป้ายไม้เก่าๆแกว่งไกวตามแรงลม ตั้งอยู่ในตรอกแคบๆของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งภายในร้านมีขวดแก้วนับร้อยวางเรียงรายบนชั้นไม้ภายในขวดแต่ละใบมีแสงสีฟ้าอ่อนเรืองรองอยู่ ยินดีต้อนรับค่ะ เสียงทุ้มนุ่มของหญิงวัยกลางคนดังขึ้นเธอสวมชุดกิโมโนสีดำ ผมสีเงินรวบเป็นมวยหลวมๆ ฉันชื่อมายาเจ้าของร้านนี้ ผม ผมอยากลืม ชายหนุ่มในชุดสูทยับยับพูดเสียงสั่น ผมอยากลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ มายายิ้มบางๆ คุณแน่ใจหรือคะคุณภูมิ ความทรงจำเป็นสิ่งมีค่าแม้แต่ความเจ็บปวดก็มีความหมาย ภูมิสะดุ้ง คุณรู้จักผมด้วยหรือ ทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้ฉันจะรู้จักพวกเขาเสมอ มายาเดินไปที่ชั้นวางขวดหยิบขวดใบหนึ่งลงมา นี่เป็นความทรงจำของหญิงสาวคนหนึ่งเธอขายมันให้ฉันเมื่อสองวันก่อน ภายในขวดฉายภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ในห้องมืดภูมิตกใจเมื่อเห็นว่าเป็นแฟนเก่าของเขา มินตรา เธอ เธอมาที่นี่ด้วยหรือ ใช่ค่ะ เธอมาขายความทรงจำเกี่ยวกับคุณ มายาวางขวดลงบนโต๊ะไม้เก่า แต่น่าแปลกที่เธอเลือกขายเฉพาะความทรงจำที่มีความสุขแต่เก็บความเจ็บปวดไว้ทั้งหมด ภูมินิ่งไปเขานึกถึงวันที่ทิ้งมินตราไปโดยไม่บอกลาเพียง เพราะกลัวความผูกพัน กลัวการต้องรับผิดชอบ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ มายาเอ่ยขึ้น ทำไมคุณถึงอยากลืม เพราะรู้สึกผิดหรือเพราะเจ็บปวด ผม ผมไม่รู้ ภูมิตอบเสียงแผ่ว มายาหยิบขวดอีกใบลงมา ในนั้นฉายภาพของเด็กชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีออกจากบ้าน นี่เป็นความทรงจำของคุณเองตอนที่คุณหนีออกจากบ้านตอนอายุสิบสอง เพราะพ่อทิ้งไป มายาพูดเบาๆ คุณเคยคิดไหมว่าสิ่งที่คุณทำกับมินตรา มันเหมือนกับสิ่งที่พ่อเคยทำกับคุณ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของภูมิเขาเพิ่งเข้าใจว่าตัวเองกำลังทำร้ายคนอื่นด้วยบาดแผลของตัวเอง แต่ยังไม่สายเกินไปนะคะ มายายิ้ม บางครั้งการจดจำและเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอาจเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราเติบโตและเยียวยาตัวเอง ภูมิมองขวดความทรงจำมากมายบนชั้นแต่ละใบล้วนมีเรื่องราวมีบทเรียนมีความหมาย ขอบคุณครับ ภูมิลุกขึ้น ผมคิดว่าผมไม่อยากลืมแล้ว ผมอยากจะจดจำและพยายามทำให้มันดีขึ้น มายายิ้มกว้างขึ้น นั่นแหละค่ะ คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของร้านนี้ไม่ใช่เพื่อให้คนลืม แต่เพื่อให้คนได้เข้าใจความทรงจำของตัวเอง เมื่อภูมิเดินออกจากร้านเขารู้สึกเหมือนตัวเองเบาขึ้นไม่ใช่เพราะได้ลืมแต่เพราะได้เข้าใจและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ มายามองตามหลังภูมิที่เดินจากไปก่อนจะหันไปมองภาพถ่ายบนผนังภาพของเธอในวัยสาวกับชายคนหนึ่ง เห็นไหมคะ เธอพูดกับภาพ บางครั้งความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุด ก็อาจเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุด แสงสีฟ้าในขวดความทรงจำยังคงเรืองรองต่อไปเหมือนความหวังเล็กๆ ที่ไม่เคยดับสำหรับผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเอง